โอเคครับคุณผู้ชมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับมาอยู่กับผมฟิบซี่สล็อตนะและวันนี้เรามาอยู่กันในหน้าเว็บไซต์ของ เมดฟิกหกสิบแปดครับคุณผู้ชมผมก็จะมาอยู่ใน Big Bass Bonanza และคลิปนี้เป็นคลิปแจก ห้ารางวัลเหมือนเดิมที่ผมประกาศไว้ในเพจนะครับผมก็ อาจจะไม่ได้ประกาศอะไรมากนะวันนี้แต่ว่าอันนี้เป็นคลิปแจกนะใครได้ดูก็นั่นแหละห้ารางวัลเหมือนเดิมกติกาก็เหมือนเดิมครับผู้ชมแต่ว่าวันนี้ไม่ได้เล่นสวิตโบนันซ่านะ ขอวัดดวงกับเกม Big Bass เลยแล้วกันคุณผู้ชมร้อยตา bet สามพันสูงสุดนะ คือขอให้มันได้กำไรสักนิดสักหน่อยก็ยังดีแต่ว่าถ้าไม่ได้จริงๆมันก็ไม่ใช่ปะวะทุนต้องทุนเยอะนะครับ เออผมว่าน่าจะได้นะถ้ามันเข้านะครับอ่า แต่ยังไงก็แจกแน่นอนนะครับแตกไม่แตกก็แจกอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมกติกาโอ้ยมาไวด้วย ไม่ต้องลงทุนเยอะอันเนี้ยจริงอันเนี้ยอันนี้คือแบบ พร้อมเลิกได้เลยนะถ้ามันแตกดีๆนะครับ จริงเพราะเราไม่ต้องลงทุนเยอะเลยเนี่ยหมุนไปไม่กี่รอบเองใช่ปะ เออแต่ว่ามันจะเกลือหรือเปล่าอันนี้ก็อีกเรื่อง กติกาการแจกก็เหมือนเดิมนะคุณผู้ชมลองอ่านปักหมุดดูนะครับ มาก่อนหกหมื่นแล้วได้ได้กำไรแล้วนะเราได้กำไรแล้วเนี่ยนิดนึง แต่ว่าผมว่าเราต้องได้คูณสองว่าถึงจะโอเคนะ อันจริงๆอะไปสามพันควรออกไปขึ้นแสนขึ้นนะต้องหลักแสนขึ้น ถึงจะโอเคนะแต่นี่แม่งจ่ายแต่หกพันชิบหายแล้วเนี่ย เออ ออกไปแสนนึงครับก็คือมีกำไรแล้วอ่ะคือถ้าเราไม่หวังเยอะเราก็เลิกได้เลยอ่ะซึ่งแม่งไวจริงว่ะเออขออีกตัวนึงไป คูณสองอ่ะจะรออะไรล่ะพ่อหนุ่ม จะรออะไรกันล่ะพ่อหนุ่มสวยครับ มันต้องอย่างนี้เข้ารอบเดียวให้คุ้ม คือคลิปแจกผมก็ไม่อยากจะให้มันเกินห้านาทีเท่าไหร่หรอกนะเพราะว่ามันจะได้ไม่เสียเวลาคนดูด้วยนะครับ มา คูณสองต้องจ่ายสักรอบแล้วครับ โอ้โห ซาบซึ้งมาก ตัว หกพัน แม่งตามหลอกหลอนไม่หยุดเลยนะคุณผู้ชมมันถูกสุดแล้ว หกพัน เนี่ย เกินไปหรือเปล่าทำอย่างเงี้ย เกินไปหรือเปล่า โอ้โหดูดิตัวหลักหมื่นมึงไม่มาจ่าย แล้วผมว่าแม่งไม่มาแล้วหรือเปล่าวะ แม่งใช่แน่ๆเลยว่ะ เกลือโอ้คูณสองทำกันได้ลงคอยอะ เออยังมีหกหมื่นโอเคขึ้นสองแสนก็ ก็โอเคแล้วนะคุณผู้ชมไม่น่าเกลียด มีมีเพิ่มมีเพิ่มเติมเสริมแต่งไหม ปึ๊บไม่มีแล้วครับก็โอเค คุ้มนะถือว่าเข้ารอบเดียวก็ถือว่าหมุนไปโอ้โหหมุนไปไม่กี่รอบเองคนดู ลดเบ็ดเลยดีกว่าผมไม่อยากจะเล่นหนักละ น่าเบ็ดพันถ้าเข้าอีกก็ก็เล่นถ้าไม่เข้าก็ <laughs> สวย ถ้าเราไม่ลด bet มันจะเข้าหรือเปล่าอ่ะ บางทีเราอาจจะ bet สามพันต่ออาจจะไม่เข้าก็ได้ใช่ไหมราคา bet มันมีผลเว้ยกูบอกเลยคุณดู แต่เราเนี้ย ก็อาจจะอาจจะเกลือๆนะครับ สองตัวแต่ไม่มีเงินเลยนะเสียดายมาก ค่อยไปลุ้นเอาคูณสองแล้วกันถ้าได้นะ อือหือ อย่านะ อย่านะ เพิ่งได้มาสองบาท ต้องได้คูณสองแล้วครับโอเค สวยตัวหมื่นมา ไปลุ้นเอาคูณสองนะเพราะอันแรกนี่รู้สึกว่าเกลือไปหน่อยอุ้ย สวย ต้องอย่างนี้ดิ ปุ๊บปั๊บรับโชค โอ้โห เนี่ยถ้าจ่ายนะคุณผู้ชมบอกเลยว่า คุ้มมากๆนะครับซึ่งยากเกินไปที่มันจะจ่าย อันนี้ได้ผมมาหกหมื่นอ่ะผมว่าไม่เกลือเลยนะเบ็ดหนึ่งพันได้มาหกหมื่น แต่ว่าขอแค่คูณสองช่วยจ่ายหน่อย นะครับให้มันแบบ เหมือนแบบได้ขึ้นมาไม่เสียเปล่าหน่อยสักรอบนึง เอ้า ไอสัตว์เอ้ย เออ อุ้ยเราก็ไปลุ้นได้ขึ้นคูณสามอีกนะเนี่ย ซึ่ง น่าจะยาก ไอ้มันขึ้นหนึ่งแสนไป ใช่ตัวตัวหลักถูกๆเลยนะเนี่ย หมุนสุดท้ายกับตัวสุดท้ายที่ต้องลุ้น ไม่ได้ครับ โอเคก็ถือว่าไม่น่าเกลียดอีกแล้วนะ แปดหมื่นเลยนะเว้ยคนดู เกือบขึ้นหกแสนนะอย่าขึ้นหกแสนเลยว่ะ อ่ะถ้าสิบเจ็ดหมุนนี้หมดผมพอแล้วนะครับ คลิปนี้ก็สมบูรณ์แบบแล้วได้แจกอย่างแบบเต็มอิ่ม นะครับเข้าไวนะเข้าไวมีชัยไปกว่าครึ่งละ ถ้าเบ็ดหนักแล้วเข้าไวเนี่ยคือมีชัยไปกว่าครึ่งกำไรก็เท่าไหร่อ่ะ ประมาณ สองแสนนะครับประมาณสองแสน ใช่ป่าวะเออประมาณนี้นะครับ ก็ไม่น่าเกลียดนะครับโอเคยังไงใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งจะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ เฮ้ยมึงนอนนะกติกาการแจกก็ดูปักหมุดนะอย่าดราม่ากันนะครับผมไม่มีระวังตัวปลอมด้วยระวังช่องปลอมมาด้วยยังมีเหมือนเดิมนะครับ บ๊ายบาย